กูเจ็บปวดกูทนไม่ได้กูไป ก็คือนัดนี้นัดเดียว ไม่ใช่ไว้ยิงมึง
ยิงก็ยิงไปนานแล้วพ่อ
กูยิงไปนานแล้ว กูไม่ต้องใช้วิธียิงหรอกพามึงไปเล่นน้ำก็จบแล้วมึงว่ายน้ำไม่เป็น ควาย
โอเคตกลงหย่าเนาะ หย่านะฮะโอเคก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเอายังไงนะ ร้องไห้ทำไม
อ๋อครับสงสาร คือ ผู้ชายที่แม่งจะยิงตัวเองที่แม่งสุดนะ
ไม่โหพี่ถามหนูบ้าง
ตำรวจเนี่ย
ผมขโมย
ว่าหนูกลับมาหนูโดนอะไรบ้าง
ลูก
ล็อกกุญแจมือทำ
ลูกมันก็หา
แขนเขา
เนี่ยพี่ถามเองนะมึงรู้สึกไหม มึงเป็นชู้คนอื่นมึงรู้สึกไหม มึงเห็นความพินาศย่อยยับของครอบครัวเขายัง